เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกไปใช้งานกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ Toyota ทนแน่นอนครับ เอาใช้งานกันได้สบาย กันแดดกันฝนครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับ เป็นเกียร์ออโต้ช่วงล่างนิ่มนวลนะครับ ภายในก็พอได้นะครับ สภาพภายในยังโอเคครับ รถปี เก้าหก นะครับ เพลงมีฟังสีสันสวยงาม ได้หน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับคันนี้ ภาษีไม่ขาดใช้น้ำมันล้วนๆครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คันนี้ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะนัดดูรถก็สายตรงถึงผู้ขายได้นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ ปี เก้าหก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ High Talk นะครับ Toyota High Talk สีสันก็ดูเงามๆครับ ไม่น่าเกลียด สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองครับ วันนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกัน ภายในครับเป็นเบาะหนังสภาพดีไม่ขาดครับ หน้าต่างด้านหลังนี่เป็นมือหมุนนะครับ ของเครื่องเดิมๆครับ สะอาดสะอ้าน คานหน้าครับ รอยปั๊ม รอยติ๊กเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบๆครับ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยซ่อมครับ บอดี้สวยๆ สนใจก็ไปดูกันทดลองขับกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ